วันนี้พี่ตั๊กจะไปเป็นลูกมือผมวันหนึ่งเห็นไหมครับภูเขาลูกนู้นเราจะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ
โอ้โหโอ้โหเฮ้ย อ่าโอเคอุ้ยหวานมากเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเสียงมาแล้วอุ้ย มีเถาวัลย์ไหมฮะเอามาผูกคอตายดีกว่า
โอ้ขยับขยับมันไม่ง่ายเหมือนกัน
ไม่เลยมือผมมาไม่
มือ มือไม่อย่างแสบครับถอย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 ก่อนต้นต่อไปไม่เอางูนะ
มันเจ็บจริงๆผมอยากกลับบ้านแล้วพี่ค่อนข้างเป็นคนที่ขี้กลัวมาก
ถ้ามีนกสีดำหรือว่ามีนกสีเขียวบินมาเกาะที่พักเจอสิ่งลี้ลับร้อยเปอร์เซ็นต์
ถึงเวลาแล้วที่เราเนี่ยจะได้ออกไปใช้ชีวิต อยู่ในบ้านก็วุ่นวาย อยู่ในเมืองมันวุ่นวายครับ
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าไออ่ะอะ จะไปใช้ชีวิตอยู่ในป่าเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะ
แล้วไอจะไม่กลับมาที่บ้านเลยเสียใจป่ะ
เอ้ย อะไรนะ
ถ้าไอจะไปใช้ชีวิต
อืม
ใหม่หมดเลยอ่ะอยู่แต่ในป่าแล้วก็จะไม่กลับมาที่บ้านอีกแล้วอ่ะ
เสียใจทำไมเรื่องนี้ไม่เกิดตั้งนาน
ยูเองเนี่ยบอกกับไอมาว่ายูเองเนี่ยใช้ชีวิตอยู่แต่ในป่าเลยเหรอ
เพราะว่าแม่ของแม่อยู่ตรงนู้นแล้วพ่อแม่ไปทำงานใช่ปะก็ฝากไว้ที่บ้านแม่ของแม่สี่ห้าปีเวลาเจอเสือไม่ต้องกลัวเลยนะ
อืม อ๋อ พูดเป็นเล่นนะ
อืม
อำกันไหมเนี่ยเมีย
อ่ะโอเคเอามาเล่าเวลาถามเรื่องจริงจังอ่ะเราก็ต้องจริงจังสิ
ฮะ
อ่ะ ง่ายๆถ้าเราเจอเสือแล้วใช่ปะเราต้องมองจองครับจอง
จ้อง
จ้องจ้องจ้องอย่างเดียว
จ้องตาเสือนี่เหรอ
ใช่จ้องนานๆแล้วเดี๋ยวจะหาย
เสือหายไปเลยเหรอ
ลูกตาของเรา
เฮ้ยใครสอนเล่นตลกอะเมีย
หยอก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 
ไม่เอาดิเมีย เฮ้ย
เห็นยูเครียดไง
จริงจัง
เห็นยูเครียดอย่างนี้
โอ้ จริงจังดิเมีย
อ่ะอันนี้มันจริงแล้วนะคงปู่ไออ่ะเคยจ้องอ่ะเสืออ่ะเป็นวันๆเลยอ่ะ
โอ้ เป็นวันๆ
ใช่ แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เป็นไปได้เหรอเมีย
ได้เพราะเสืออยู่ในกรงไง
เออ
<laughs> ชอบปะมุกเนี้ย
ไม่ไปหาโจโฉแล้วอยู่กับเมียดีกว่าฮากว่าเยอะเลยอ่ะ
นี่ก่อนไปใช่ไหม
ครับเมีย
เห็นไหม Grab มาแล้ว
อ่ะอ่าฮะ
อ่าไอสั่งอาหารไอกับลิฟอะ
อ่า
ไปหยิบเข้ามา มันร้อนอะ
สั่งเก่งเหลือเกิน
พูดเก่งเหลือเกิน
อาหารมาส่งแล้วครับ
โอ้โห ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเมียพี่เนี่ยถึงได้สั่งแก๊ปมาทุกวันเลยเนี่ยโอ้โหหน้าตาของน้องนี่ใสกว่าหน้าพี่อีกนะเนี่ย
จริงเหรอพี่ตั๊ก
เออหล่อจริงๆเฮ้ยน้องจ๋าเดี๋ยวนะพี่สงสัยเนี่ยน้องเนี่ยขับแก๊ปเนี่ยส่งของทุกวันแบบเนี้ยตากแดดด้วยทำไมหน้าของน้องเนี่ยยังได้ใสอยู่ครับเนี่ย
โอ้ยนี่เลยครับพี่ตั๊กผมใช้ตัวนี้เลย นีเวียเมนเซรั่มกันแดดสูตรมิ้นเย็น คุมมันนานได้ สิบสอง ชั่วโมง แถมยังกระชับรูขุมขนด้วยนะครับ และยังมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ ป้องกันแดดได้สูงสุด แถมเนื้อบางเบา สบายผิวไม่เหนอะหน้า ทำให้หน้าใสสู้แดดได้ทุกวันเลยนะครับพี่ตั๊ก ตัวนี้ต้องเอาไปลองใช้บ้างแล้วนะครับ
โอ้โห ต้องหาซื้อมาใช้กันบ้างแล้วนะครับเนี่ยพี่นะกำลังมองหาเซรั่มคุมมันพร้อมกันแดดอยู่พอดีเลยนะครับมีของดีๆแบบนี้นี่เองเดี๋ยวพี่เนี่ยต้องใช้บ้างแล้วนะ
ใช่เลยครับพี่ตั๊กตัวนี้เลย
เอ อ หน้าตาเนี่ยจะได้ใสแบบกัปตันฮงไง เออ
ไม่ขนาดนั้นครับพี่ตั๊กโอ้
หล่อเลยอ่ะอ่ะโอเคโอเคขอบคุณนะครับโอเค
ได้ครับ
อ่ะโอเค
เอาพี่ตั๊กไม่เอาข้าวเหรอพี่
เออลืมโทษทีโทษทีเป็นมุกเป็นมุกแต่ก่อนจะเข้าป่านะครับต้องบำรุงผิวหน้ากันหน่อยนะครับนี่เลยนีเวียเมนเซรั่มกันแดดสูตรมิ้นเย็น เฮ้ย เฮ้ย
นี่แมงมุมเขาควาย อันนี้ก็เป็นวิถีธรรมชาติปล่อยมันแล้วกัน
อ๋อคือนี่มันโดนจับเหรอฮะ
ใช่ครับปล่อยปล่อยมันไว้ตามธรรมชาติก็ได้ครับ
ใช่ป่ะ อ๋อ
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเห็นใจจักจั่นเราช่วยจักจั่นเดี๋ยวแมงมุมก็ตายอีก
อืมอุ๊ย อ๋อ จักรจันทร์ติดใยแมงมุมอยู่
นะครับปีนี้นะครับน้ำมันก็หลากครับแล้วก็ดูครับขยะจากชุมชนที่แบบว่าถูกซัด ลงมาตามลำธารอันนี้ก็คือแบบจริงๆก็ต้องช่วยกันเก็บช่วยกันรักษาธรรมชาติด้วย
โอ้เต็มเลยนะครับเนี่ยขยะขยะนะฮะ งั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมเดินป่านะฮะอย่าทิ้งขยะกันนะครับ โอ้โหโจโฉที่เขาเดินป่าเก่งจริงๆนะเนี่ยเดินหายแวบไปเลยนี่ เดินป่าแบบนี้นะฮะไม่ต้องมากลัวแดดเลยนะครับนี่เลยครับนีเวียเมนนะฮะเซรั่มกันแดดนะครับผมสูตรมิ้นเย็นนะฮะแค่ซองเดียวนะครับผมทั้งบำรุงแล้วก็กันแดดด้วยนะครับนี่ ไม่ต้องกลัวแดดกันแล้วนะจ๊ะ นี่ หล่อๆแบบนี้ไงฮะเมียถึงได้รักครับผมก่อนจะเข้าป่าต้องพกมาด้วยนะครับผมปกป้องผิวได้ดีจริงๆนะครับไปกันต่อดีกว่าไป ถึงแล้วแหละครับโจโฉ
นู่นคือที่พักของเรา
ที่พักของเรา
เดี๋ยวเราจะไปสร้างที่พักแล้วก็เดี๋ยวผมอยากจะให้พี่ตั๊กลองก่อไฟด้วยมือเปล่า
อืม
ใช่
ว้าว
อันนี้ต้องลองอันนี้ต้องลอง
มัน มันมัน
อันนี้ก็คือต้นกล้วยเราจะต้องใช้ใบตองไว้ในการแบบทำเป็นหลังคากับปูพื้น
โอเค
เราจะสร้างที่พักอ่ะเขียนนะ โอเคครับแล้วก็ ค่อยๆโน้มลงมา
โอ้โหฟันชึบเดียวอะ ขาดครึ่งเลยอะ
อันนี้คือภารกิจของพี่ตั๊กในวันนี้ ช่วยเก็บใบตองให้ผมสัก สามสิบใบขอแบบสวยๆอย่างนี้นะ
ได้ครับ
มีดเล็กครับก็เลยตัดยากนิดหนึ่ง ถ้ามีดเล็กก็ อืม ครับแล้วก็ เลือกเอาเลยครับต้นกล้วยมันมีเยอะ พี่ตั๊กจะเอาต้นไหนก็เลือกเอาขอใบสวยๆหน่อย
โอเค
เดี๋ยวผมจะไปตัดไผ่ก่อน
ทราบแล้วเปลี่ยน พอได้อยู่ เขาตัดเก่งนะตัดพึบเดียวขาดเลยแล้วมีดดูดิฮะ เนี่ยแล้วดูมีดดิ ของเรานี่ก็โชะชะโชะชะอยู่นั่น
นี่ตอนนี้ผมก็ใช้ให้พี่ตั๊กไปตัดใบตองส่วนผมก็ มาทำคานบ้านนะครับเป็นเพิงหมาแหงนแบบง่ายๆนะครับ อันนี้เป็น พื้นฐานของการใช้ชีวิตอยู่ในป่าก็คือเราต้องสร้างเพิงให้ได้เพื่อใช้หลบแดดหลบฝนอะไรประมาณนี้
อะไรมันกัดผมเมื่อกี้นี้พี่เจ็บมากเลยใช่
ตรงนี้ฮะ
เจ็บมากเลยพี่
อาจจะเป็นพวกผึ้งพวกอะไรพวกนี้หรือเปล่า
พึ่งป่ะ
อ่าแต่อันนี้ไม่มีเหล่งในนะผมว่าอาจจะไม่ใช่ผึ้งไหนครับพี่ตัดตรงไหนเดี๋ยวผมไปดูเป็นเพื่อน
เดี๋ยวนะมันเจ็บมากเลยพี่ นี่นี่นี่ นี่ฮะ โคตรเจ็บเลยพี่
อ๋อแตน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 แต่แต่ถอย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 ก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ใช่ไหมพี่
ใช่ครับแตนครับ อ่าผมแนะนำอย่านวดอย่าเกา
ผมอยากกลับบ้านแล้วพี่
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวนะ พี่มันเจ็บจริงๆมันจืดแล้วแบบมันคือมันจืดแล้วแบบแล้วมัน
ครับครับใช่ครับแตนมัน
ร้อนๆนะฮะ
มันอยู่ข้างในนี้ฮะข้างในนี้เลยอันตรายครับจริงๆก็โอ้นั่นไงเห็นรังละ นี่เห็นไหมฮะมี อ่า อยู่ข้างในนี้นะครับก็พอแล้วครับเดี๋ยวผมตัดเองก็ได้ครับใบตอง
ไม่เป็นไร
<laughs>
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวทำต่อได้ฮะ
อันนี้ ครับไม่เอานะต้นต่อไปไม่เอางูนะไม่เอานะครับวิ่งมาเรียกอีกทีบอกพี่ตั้งโดนงูกัดอย่างนี้ไม่เอานะ
ลองเสียงลง <laughs> พี่โจโฉพี่โจโฉ อืมชักเริ่มเก่งแล้ว
นี่ตอนนี้ผมก็วางคานบ้านแล้วก็เป็นโครงสร้างแบบง่ายๆทำเป็นเพิงนะครับเวลาที่เราอยู่ป่าเนี่ย เราก็สร้างกันแบบนี้พี่ตั๊กมาพอดีเลย เป็นไงบ้างครับใบตองได้ไหม
ยังเหลืออีกหนึ่งล็อตพี่
โอเค
รออีกแป๊บหนึ่งนะครับ
เด็กฝึกงานของผมเอง นี่ครับเวลาเราปูใบตอง อ่าเราจะต้องปูจาก พื้นด้านล่างก่อนหลายคนเนี่ยอาจจะปูมาตั้งแต่จากด้านบนมานะครับ มันจะทำให้เวลาฝนตกเนี่ยเราจะเปียกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราปูใบตองเนี่ยเราต้องปูทับซ้อนแบบนี้ ปูจากด้านล่างแล้วก็วางทับซ้อนไปเรื่อยๆแบบนี้ฝนจะไม่เปียกเรานะครับ
ทำอะไรกันต่อดีครับคุณครู
อันนี้กำลังทำ อุปกรณ์ก่อไฟปั่นไฟ
ครับผม
อันนี้ก็ของจริงเลยเดี๋ยวเรามาลองกันว่า
ไฟแช็กอะฮะเราเองก็มีไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่ใช้ครับ อ่าเราไม่ใช้ครับ
เด็กๆเขาใช้กัน
ใช่ครับ อันนี้ <laughs> เดี๋ยวดูผู้ใหญ่ทำกันว่า ว่าเขาจะทำกันติดหรือเปล่า อ่ามันมีไม้หลายแบบที่มันเหมาะกับการก่อกองไฟซึ่งเนื้อไม้เนี่ยอ่ะถ้าสังเกตดู
อ่า
มันจะมันจะไม่นุ่มเกินไปแล้วก็ไม่แข็งเกินไปแล้วต้องเป็นไม้แห้งด้วยอ่าเนื้อไม้ประมาณนั้นจะจะเหมาะมาก
ชื่ออะไรครับเนี่ย
อ่าเป็นพวกพืชตระกูลต้นตำแยครับ
ต้นตำแย
ใช่แล้วก็มันจะต้องมีร่องตรงนี้ด้วยเห็นไหม บากร่องเพื่อให้เชื้อไฟเวลาเราปั่นเชื้อไฟมันจะได้ตกลงไปในร่องแล้วก็ไหลลงสู่พื้นถ้าเราปั่นอย่างเดียวอ่ะเชื้อไฟมันจะคุกอยู่ข้างบนแล้วก็เวลามันตกลงไปถ้ามันตกสูงอ่ะมันจะดับไม้อาจจะยังชื้นหน่อยเราจะใช้เวลานิดนึงแต่คิดว่าน่าจะได้ไม่ยากเกินไปอ่าอันนี้เราก็ต้องขูดขูดเศษเชื้อไฟอันนี้เป็นไม้ไผ่แห้งเพื่อให้เชื้อไฟมันอ่อนที่สุด
ครับ ครับ แห้งๆเลย แบบนี้นะฮะจะติดไฟง่าย
อันนี้จะใช้ในการ ยึดจับ ให้คนหนึ่งปั่นพี่จับดูก่อนอ่ะ
อ๋อก็คือไปตัดมา
ใช่เพื่อใช้ครอบ
เป็นแบบนี้ นี่ รูตันๆนะฮะแล้วก็ใช้ครอบ
ใช่ครับเน้นรัวๆครับแบบที่พี่ทำบ่อยๆ
อ่ะโอเคโอเค ทำอะไรครับผม
พี่ตาก็ปั่นเรื่อยๆนะจนกว่าผมจะบอกว่าหยุดนะครับเห็นไหมฮะควันขึ้นแล้ว
มีเถาวัลย์ไหมฮะ เอามาผูกคอตายดีกว่า
<laughs> ไม่ได้ครับอ่ะพี่ตั๊กลองจับ
อุ้ย เฮ้ย
โอ้ขยับขยับ ต้องให้มันนิ่งๆแล้วก็
โอเค
แล้วก็ห้ามขยับเลยครับเพราะว่าถ้าขยับปุ๊บ เชื้อไฟมันจะเคลื่อนแล้วมันก็จะดับเลย
โอเค มาดิไฟแช็กมาดิโอ้โห โอ้ย เฮ้ย ยากอะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ มันไม่ มันไม่ง่ายเหมือนกันขนาดไม้สดๆยังไหม้เป็นสีดำเลยนะ
ใช่ไหม้เลย มือผมมาไหม้
มือ มือไหม้ <laughs>
มาแล้ว เฮ้ยมาเว้ย
เฮ้ยติดติดแล้วมั้งดูนะพี่ตั๊กดูนะ
ครับ เฮ้ยติดเลย ได้กลับมาในเมืองแล้ว
อะไรนะครับ <laughs> ทำไมเราไม่ใช้ไฟแช็กตั้งแต่แรกครับ
โอ้โหมาแล้ว เฮ้ยมาแล้ว มาถือว่ายากมากนะพี่โจโฉนะ
อันนี้ก็คือ
ยาก
ไม้ที่เราปั่นเนี่ยมันดูเหมือนมันยังชื้นอยู่ด้วยครับมันก็เลยแบบว่ายากขนาดนี้
ดีใจอ่ะที่ทำได้ เออ แล้วปลาอีก
ปลา
ส่วนปลานี่ก็ น่าจะเลื่อนโขดหินหัวฟาด
แอนตาซินแอนตาซิน
ยังไม่ทันมืดเลยได้ไปหลายแผลเนี่ยวันเนี้ย
ต่อไปก็จะเป็นการหุงข้าวแบบ โบราณ ก็คือต้องเป็นหม้อแบบนี้ เยอะๆหน่อยเลยก็ได้ครับเพิ่มอีกเพิ่มอีก เราก็ล้างน้ำ นี่เลย
ครับ
นี่น้ำจากลำธาร นวดครับ
ครับ
นวดนวดข้าวหน่อย
บีบบีบคึงๆไปนะ
แล้วก็ใส่น้ำเยอะๆเลย
ใส่น้ำเปล่าป่ะฮะ
นี่ครับ
อ๋อ
น้ำนี่เลย จะได้ อ่าโอเค
เนี่ย
เราก็ไปตั้งได้เลยครับ
ลงฮะ
ปิดฝาไว้
ครับ
แล้วก็รอให้เดือดเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาไล่จับปลาใต้โขดหินพวกนี้ไงเวลาเราจับเราก็มุดลงไปแล้วก็ใช้มือต้อนจับปลาออกมาให้ได้
อืม ครับ
ตามน้ำไหลแบบนี้เนี่ยมันก็มีปลาอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่ามันอาจจะตัวเล็กหน่อยแต่ถ้าปลาตัวใหญ่ๆเนี่ยโอกาสที่เราจะจับได้มันยากเพราะฉะนั้นเราจับปลาตัวเล็กๆดีกว่าเนี่ยตามโพรงโพรงรูอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเข้าไปซ่อนตัวอยู่ข้างใน
ครับคุณครู นี่นะฮะ
อืม
นี่
นี่
มาแล้ว
อ่ะ
เฮ้ยปลาอะไรอะพี่
อันนี้ปลาพวงครับนี่ตัวมันจะเหลืองๆหน่อยมันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นสีทองตรงนี้อ่ะ
อุ้ยสีสวยมากๆเลยอะ
ใช่ครับนี่
โอ้แต่ตัวก็ไม่ค่อยใหญ่มากเลยพี่
ใช่อ่าปลาชนิดนี้ตัวใหญ่ก็คือแบบตัวเท่าแขนเลยก็มีไอตัวใหญ่อ่ะมันจะอยู่ตามน้ำตกที่เราว่ากันก็คืออยู่ในโพรงหินอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเรามาต้อนจับอย่างนี้ก็จะได้แต่ตัวไซส์นี้
อืม
ครับ
โอเคครับพี่งั้นก็ปล่อยไปดีกว่า
ครับ ตัวเล็กเนาะ
นะอ่ะโอเค bye bye นะครับ ผมตัดสินใจแล้วนะฮะผมจะค้างคืนกับพี่ ในป่าหนึ่งคืนครับ
เฮ้ย มันต้องอย่างนี้ครับ
โอเค
เดี๋ยวคืนนี้
my teacher
<laughs> อืม
อืม
ถ้ามันเริ่มนุ่มแล้ว
ผมถือได้ว่าผมนั้นเป็นบุคคลที่โชคดีจริงๆเลยนะฮะที่ผมได้มาเดินป่านะฮะกับพี่โจโฉ แล้วเขานะฮะเลี้ยงผมนะฮะแค่ปลาแค่ตัวแค่นี้ครับผม <laughs> จับมาทอดกินได้ไหมเนี่ยจักรจันเนี่ย
ก็พี่ <laughs> เห็นพี่บอกว่าห้ามจัดฉากไงเออเราก็นี่เลยได้แค่นี้กินแค่นี้
ก็ เนี่ยดูดิ หกคนมีอยู่แค่นี้ กับข้าวหนึ่งหม้อ <laughs> มันดีชีวิตในป่าหนึ่งคืน เดี๋ยวคืนนี้มาลุ้นกันครับว่า นอนป่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะ อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่ผมได้มานอนในป่าแบบนี้แล้วก็อยากจะทราบว่ามันมีสิ่งต้องห้ามไหมพี่
โหถ้าในป่านะครับคือหลายๆที่อ่ะมันอาจจะมีเรื่องต้องห้ามไม่เหมือนกัน
ครับ
แต่อย่างอย่างแถวบ้านผมนี่ก็มีเยอะนะครับ
อือฮึ
มีหลายเรื่องเลย อ่าสิ่งหนึ่งที่ต้องห้ามเลยก็คือเวลาเราเข้าไปในป่าเนี่ย ห้ามลากฟืนเวลาที่แบบเราจะก่อกองไฟอะไรแบบเนี้ย เราจะต้อง แบกมาอย่างเดียวหรือว่าอุ้มมาอย่างเดียวห้ามลากเพราะว่าการที่ลากฟืนเนี่ย มันจะทำให้เกิดเป็นรอย เป็นรอยลาก ลากฟืนมาที่ที่พักเรา แล้วมันมีความเชื่อว่า รอยลากตรงนั้นแหละจะเป็นรอยเส้นทางให้ผี ผีป่าเอนางไม้พวกเนี้ยเข้ามาหาเราที่ที่พัก อันนี้ก็เป็นหนึ่งเรื่องต้องห้าม การห้ามใช้ปาก กินน้ำโดยตรงเพราะว่าโดยปกติ
เพราะอะไรพี่
โดยปกติเนี่ยมนุษย์เราใช่ไหมครับมันก็จะต้องใช้มือในการตักน้ำมากิน
ครับ
อืมจะมีเฉพาะสัตว์ป่าเท่านั้นที่จะใช้ปากกินน้ำสังเกตดูได้เลยแม้แต่ลิงเองก็จะก้มลงไปกินน้ำโดยใช้ปากโดยตรงสิ่งเดียวที่จะทำให้เรา พิสูจน์ว่าเราเป็นมนุษย์ก็คือจะต้องใช้มือเพราะว่า
อ๋อ
ถ้าเราใช้ปากก้มลงไป จูบหรือว่ากินน้ำโดยตรงเนี่ยอาจจะทำให้คนที่อยู่รอบข้างหรือว่าผู้พูดผีปีศาจบังตาเพื่อนเราเวลาไปล่าสัตว์เนี้ย
อืม
เพื่อนเราอาจจะมองเห็นว่าเราเป็นแบบ เป็นพวกสัตว์เป็นพวกอะไรพวกนี้แล้วเผลอยิงเราได้ ทำอันตรายเราได้
โอ้นี่เป็นความรู้เลยนะเนี่ย
ใช่ แล้วก็
หมายความว่าถ้าเกิด เราจะไปดื่มน้ำที่ลำธารห้ามใช้ปากโดยตรง
ใช่ ใช่ครับ ให้เราใช้อุปกรณ์โดยการเด็ดใบไม้พับเป็นกลวยตักน้ำกินหรือใช้มือก็ยังดีแต่โดยปกติเนี่ย ถ้าเป็นความเชื่อเลยนะครับก็คือต้องเด็ดใบตองหรือใบไม้ม้วนเป็นกลวยตักน้ำกิน
ครับ อ่า
ถือว่าเป็นการใช้อุปกรณ์มันบ่งบอกถึงว่าเป็นความแบบเป็นมีความเป็นมนุษย์อยู่ใช้อุปกรณ์
อือฮึอือฮึ
ในการดื่ม
ครับ
คือผมอ่ะผมเป็นคนที่แบบว่าชอบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอยากรู้ว่าเขามีทัศนคติยังไง
ครับพี่
ผมแบบอยากเรียนรู้คนหลายๆแบบ ว่าแบบเออเขาคิดยังไงเขาทำอะไรกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ที่คุณ
คือ คือเรามองเห็น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะที่คุณถึงได้เนี่ย <laughs> หลอกผมมานอนค้างในป่า
<laughs>
ฝั่งซ้ายก็มืดขวาก็มืด <laughs> เพราะว่าอยากจะมารู้จักกับผมมากขึ้น
ใช่
ว่าผมใช้ชีวิตยังไง
ผมไม่ได้หลอก
มีลูกมีเมียยังไงเพราะว่าผมเนี่ยจะกลับแล้วจะกลับจะเดินกลับป่าแล้วคือจริงๆควันเยอะมาก <laughs> อ่ะโอเคอ๋อ จนได้มารู้จักกับผม
ครับใช่ครับ
วันนี้ผมได้มาสัมผัสด้วยตัวเองแล้ว หนึ่งวันหนึ่งคืนโอเคกราบขอบพระคุณ
จะไม่มาอีกแล้วใช่ไหมครับ
อะไรครับผม
จะไม่มาอีกแล้วใช่ไหม
คิดแล้วคิดอีกอยู่เนี่ย
<laughs>
โอ้โห นะ
ครับ
น่ารักจริงๆพี่กราบขอบพระคุณครับผมน่ารักมากนะครับ
เข้าป่าครั้งแรกๆอ่ะเราก็จะรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันเหนื่อยเข้ามาทำไมเออทำไมเราไม่นอนที่สบายๆอะไรแบบเนี้ยแต่พอเรากลับกลับไปอยู่ในเมืองอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่า เฮ้ยครั้งหนึ่งนะเราเคยแบบ ไปใช้ชีวิตอยู่ในป่าเออมันมีเรื่องราวมันมีเรื่องเล่าอะไรเงี้ยสนุกนะ แล้วเดี๋ยวพี่อ่ะจะอยากแบบมาบ่อยๆ
ไม่ต้องพูด
พี่อย่ามาขอร้องผมแล้วกันพี่อย่ามาขอร้องผมแล้วกัน
ไม่ต้องพูด โอ้โห มืดตึ๊บเลยเนี่ย โอ้ ขอบคุณน้องโจโฉมากๆเลยนะฮะกับมิตรภาพในป่าในครั้งนี้นะฮะบอกเลยนะครับว่าพี่นั้นประทับใจจริงๆเพราะว่าคุณเนี่ยมอบความกล้าให้กับพี่ที่พี่เนี่ยจะกล้าค้างคืนในป่าหนึ่งคืนเต็มๆเลยแล้วก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับน้องนะฮะขอบคุณน้องจริงๆน้องน่ารักมากๆเลยนะฮะ ที่ผมนะฮะเข้าป่ามาทั้งวันทั้งคืนนะครับไม่เคยหวั่นเลยนะครับเพราะว่าเซรั่มนีเวียเมนนะครับเขาเอาอยู่ทุกกิจกรรมเลยนะครับและตอนนี้นะครับเขายังมีโปรโมชั่นดีๆอีกด้วยนะครับผมเพียงสั่งอาหารนะฮะจาก Grab Kitchen สี่ สาขา ระหว่างวันนี้ถึง ห้า มิถุนายนนี้นะครับผมรับไปเลยนีเวียเมนเซรั่มขนาดซองทดลองนะครับเอาไปใช้กันแบบฟรีๆถึงที่บ้านกันเลยนะครับนี่ เยี่ยมจริงๆครับ